เฮ้ยงูครับยายงูงูตัวจริงเลยครับคนนี้มันโกหกครับงูครับยายช่วยด้วยมันจะกัดผมแล้วงู
อืมเอาอีกแล้วเด็กคนนี้ เล่นอะไรพี่เดนพี่เดนอีกแล้วชอบแกล้งนักเฮ้ยนี่ไปถอนดีกว่าย่าเสียอารมณ์เข้าบ้านดีกว่าไม่อยากจะเชื่อแล้ว อืม
เจ้างูเข้ามานะยา โอ้ยโดนงูกัดจนได้ โอ้ย เลือดออกเลย
โอ้ยขึ้นอีกแล้ว หญ้าขึ้นเร็วขึ้นดีขึ้นได้จริงๆเลย ขึ้นโตเร็วกว่าต้นดอกไม้สิอีกดูสิเนี่ย นี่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 นะต้นดอกไม้ดูต้นหญ้าดิ
วันนี้ไม่มีอะไรเล่นฝนก็จะตกนั่งดูยายถอนหญ้าดีกว่า อืมเห็นยายถอนหญ้าแล้วไม่เห็นสนุกเลย จะทำอะไรดีเนี่ย น่าเบื่อ อ๋อคิดออกแล้วแกล้งยายดีกว่าเอางูปลอมมาแกล้งยาย เฮ้ยยายครับงูงูยายงูตัวตัวใหญ่เลยครับงู
เอาเฟิร์สไหนลูกไหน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 ลูกไหนที่ไหนลูกไหนเดี๋ยวยายชี้ให้
นั่นนะครับ ตัวใหญ่มากเลย
อ้าวแล้วนั่นมันของปลอมไม่ใช่เหรอเฟิร์ส มาบอกได้ยังไงว่าเจองูอ่ะลูก
ฮ่ายายครับมันก็เป็นแค่งูปลอมอะครับมันไม่มีอะไรหรอกสะใจจังเลยได้แกล้งยายเนี่ย
โอ้ยเฟิร์สนี่นิสัยแย่จังเลยไม่ไหวเลยพูดอย่างนี้ล้อเล่นยายแบบนี้ไม่เอาแล้วไปถอนหญ้าก่อนดีกว่า โอ้ย
สนุกจะตายได้แกล้งยายเนี่ยฮึมขี้ตกใจแกล้งอีกดีกว่าเฮ้ยยายงูครับของจริงเลยครับคราวนี้ครับงูตัวใหญ่ครับยายยายมาตีงูหน่อย
เอาเจออีกแล้วเหรอเฟิร์สงูไหนไหนไหนเดี๋ยวหาไม้มาตีก่อน
เอาไหนไหนหามาเลยตีก่อนลูกไหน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 อยู่ไหนงูอยู่ไหน
ฮ่าสนุกจริงๆได้แกล้งยายเนี่ยผมแค่ล้อเล่นนะครับ
อืมเฟิร์สหลอกยายอีกแล้ว นี่มันน่าตีจริงๆเลยเด็กคนนี้เนี่ยเล่นอะไรพี่เลนคราวหลังอย่าพูดอย่างนี้ถ้าใครหลายๆครั้งไม่ใครเชื่อนะลูกนาหลอกยายหลายครั้งนี้ยายคราวหลังยายไม่เชื่อแล้ว จำไว้เลยคราวหลังยายไม่เชื่อแล้วโอ้ยนิสัยอะไรใช้ไม่ได้เลยเด็กคนนี้เนี่ยเสียเวลาเวลาทำงาน
อืมยายเรานี่ขี้บ่นจริงๆเลยแกล้งนิดแกล้งหน่อยก็บ่นเลยเนี่ยนอนเล่นดีกว่า
อืม
เฮ้ยงูครับยายงูงูตัวจริงเลยครับคนนี้มันโกหกครับงูครับยายช่วยด้วยมันจะกัดผมแล้วงู
อืมเอาอีกแล้วเด็กคนนี้ เล่นอะไรพี่เดนพี่เดนอีกแล้วชอบแกล้งนักเฮ้ยนี่ไปถอนดีกว่าย่าเสียอารมณ์เข้าบ้านดีกว่าไม่อยากจะเชื่อแล้ว อืม
เจ้างูเข้ามานะยา โอ้ยโดนงูกัดจนได้ โอ้ย เลือดออกเลย เราไม่น่าโกหกยายเลยว่าเราเจองูอ่ะ เราจะตายไปเนี่ยโดนงูกัดอ่ะ โอ้ย